สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับเกม Tank Firing กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอรถถังนะครับ รุ่น T72 นะครับ T72 นี้นะครับก็เป็นรถถัง ของสหภาพโซเวียตนะครับ นี่นะครับ รถถังของสหภาพโซเวียต ซึ่ง มีการโจมตีทางอากาศนะครับคันนี้สามารถที่จะ ปล่อยจรวดจาก ทางอากาศได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ damage นะครับอยู่ที่ 702 เท่านั้นนะครับ คันนี้ก็ไม่ได้เป็นรถถัง คันหลักของผมนะครับ แต่ว่าก็นำ คลิปการเล่นมาให้เพื่อนๆคุณผู้ชมได้รับชมนะครับ
Team deathmatch. Get your teeth out.
เป็น ทีม
Time to hunt.
เดธแมทนะครับวันนี้ คันนี้ก็ ลักษณะจะเล็กนิดนึงนะครับ แต่ก็มีความคล่องตัวนะครับ การเคลื่อนไหวนะครับคล่องแคล่วนะครับ หลักๆที่เห็นนะครับก็จะมีรถถังที่เปิดโล่ได้นะครับ แล้วก็ มีปล่อยจรวดทางอากาศได้นะครับ แล้วก็มีรถถังที่เปิดเรดาร์นะครับ ค้นหาศัตรู แต่ก็จะมีจำนวนจำกัดนะครับในการปล่อยอย่างเช่น อย่างคันนี้ สามารถปล่อยจรวดทางอากาศได้ 5 ครั้งนะครับ damage
Double kill.
น้อยไปหน่อยนะครับ โอ้สีแดงครับสีแดงของฝั่งศัตรูนะครับต้องหลบ ถ้าสีเหลืองเนี่ยของฝั่งเดียวกันครับ โอ้ย หลายครั้งที่เล่นนะครับ จะโดนยิงแล้วก็ตายเพราะว่า จรวดทางอากาศ โดนบ่อยนะครับวิ่งหนีไม่ทัน นี่นะครับสีเหลืองก็เป็นของฝั่งเดียวกัน เจ็บคันๆกระสุนแค่700 <laughs> damage น้อยมันนะ อุ้ยเกือบ แมปอันนี้ก็เหมือนน่าจะประเทศจีนนะครับ ฉากต่างๆก็ทำได้ดีนะครับ ค่อนข้างสวยงาม แล้วก็ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เหมือนกับการ มันจะมีแผนที่นะครับ เหมือนการเดินทางสมรภูมิรบ สามารถที่จะปลดล็อก ด่านแล้วก็สมรภูมิ รบนะครับ มากยิ่งขึ้นนะครับ อุ้ยยิงไม่โดน สัญลักษณ์นะครับ บนที่ชื่อของเรานะครับ
Triple kill.
เราสามารถใส่ธงชาติของเราได้นะครับ หรือ ใส่เป็นธงสีสีก็ได้นะครับ ไม่ระบุประเทศก็ได้ อันนี้คนไทยก็เล่นเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งกองพันไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมีทำคลิปนะครับนำเสนอเพื่อ คุณผู้ชมนะครับ สนใจก็เข้ามาร่วมกันนะครับ กองพัน แท้งไทยแลนด์นะครับ โอ้โห แต่ตอนนี้โดนยิงครับ คนไทยแยบหน่อยครับ 700 กระสุนแค่700ครับ damage น้อยไปหน่อยครับ โอ้โห เปิดโลพอดี เฮ้ย
Ultra kill.
เรียบร้อย โอ้ยิงไม่โดน โอ้ย โดนถูกฆ่าครับ โดนซุ่มยิง Victory โอ้โห
Victory!
เพื่อนๆในทีมก็ช่วยเหลือกันดีนะครับ เกมนี้ ได้ MVP อีกแล้วนะครับ ถึงแม้ว่า จะไม่ใช่รถถังคันเก่งนะครับ ที่เล่นประจำนะครับ ครับ T72 นะครับ รถถังของสหภาพโซเวียตนะครับ คันนี้ ปล่อยจรวดทางอากาศได้นะครับ ก็มันๆนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ จะนำเสนอกองพันนะครับ เผื่อใครสนใจครับ อย่าลืม แวะเข้ามา ร่วมนะครับ ต่อสู้ไปด้วยกันครับ ก็วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันในคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ